ค่ะก็วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะ พามาเดินเที่ยวกันที่ริมแม่น้ำนะคะ วันนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะคะ เพราะว่าหิมะลงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่ริมแม่น้ำนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นยังไง เราเคยถ่ายวิดีโอแล้วนะคะ ช่วงหน้าร้อน แต่ว่าตอนนี้เป็นหน้าหนาวนะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ นี่นะ เป็นทางที่เรากำลังจะเดินไปนะ ปกติทางนี้นะคะ เราเคยมาเดินกันช่วงหน้าร้อนนะคะ พาเด็กๆมาเดินเล่นกัน แล้วก็ไปเดินเล่นกันที่ริมแม่น้ำนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือทางเป็นสีขาวหิมะนะเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้แดดค่อนข้างที่จะดีเลยนะ แล้วก็ มีผู้คนนะคะ ก็พาน้องหมามาเดินเล่นเหมือนกันเนาะ
Ja, das ist voll schön.
เราไปดูว่า ทางที่ลงไปทางริมแม่น้ำนี่จะเดินได้ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้มาตรงนี้นานมากแล้วนะ
Sieht aus wie ein Marshmallow.
แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกัน เนี่ย ทางนี้นะคะก็ เป็นทางสำหรับเดินป่านะ ห้ามจักรยานเข้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดูกัน นี่นะ ข้างล่างนั่นคือแม่น้ำนะคะ ที่เราเคยมาล่องเรือกันช่วงหน้าร้อนนะ นี่นะคะเราเดินมาเจอป้ายนะคะ ก็ มีป้ายบอกนะ อันนี้เป็นแมปแผนที่นะคะ แล้วก็บอกว่าตรงนี้มีพืชพันธุ์อะไรบ้างเนาะ Schwarzerle Gemeine Esche Wasserfledermaus มีน้องค้างคาวด้วยนะคะที่นี่นะ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในป่าเนาะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะคะ วันอาทิตย์ คนไม่ค่อยมาเดินนะ แต่ก็มีเดินบ้างประปรายนะคะ ก็จะเป็น เอ่อผู้คนที่พาน้องหมามาเดินนะ ก็ส่วนมากก็จะมาเดินกัน ไม่ว่าจะอากาศแบบไหนนะคะ หน้าร้อนหน้าหนาว หิมะตกยังไงก็แล้วแต่ เอ่อผู้คนที่สวิตนะคะ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงน้องหมาเนี่ย ส่วนมากก็จะพาน้องนะคะ มาเดินเล่นนะ ทุกวันนะคะ ไม่ว่าอากาศจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเราไปเดินกันเรื่อยๆนะ กับในป่าที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ทางค่อนข้างที่จะลื่นนิดนึงเนาะ เพราะว่าเป็นก้อนกรวดเล็กๆ แล้วก็มีใบไม้ที่ร่วงหล่นตอนช่วงที่ฤดูใบไม้ร่วงนะ แล้วก็ผสมกันกับหิมะที่คนเดินแล้วก็จะเป็นน้ำแข็งนิดนึงนะคะ ก็ต้องเดินระมัดระวังนิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะหาทางที่จะเดินลงไปที่ริมแม่น้ำนะคะ เพราะว่าตรงนี้ลงไม่ได้นะ ตรงนี้ยังเดินลงไปไม่ได้ เดี๋ยวเราเดินหาทางลงไปก่อน อากาศช่วงนี้หนาวนะคะ หลายๆที่ก็แม่น้ำหรือว่าริมแม่น้ำต่างๆอย่างเงี้ย ข้างๆอาจจะเป็นน้ำแข็งนะ เราก็เลยมาดูกันนะคะว่าริมแม่น้ำตรงที่แถวบ้านเราเนี่ยจะเป็นน้ำแข็งด้วยไหม เดินมากันตรงนี้ก็มาถึงสะพานเล็กๆ ตรงนี้ทำเป็นสะพานเล็กๆให้เดิน ช่วงหน้าร้อนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำไหลผ่านมาเนาะ เขาก็เลยทำเป็นสะพานเล็กๆให้เดินแบบนี้นะ แต่ว่าช่วงนี้หน้าหนาวก็คือเดินข้างล่างก็ได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นทางเดินสะพานไม้นะคะ ที่ทำให้เดิน เป็นน้ำแข็งหมดเลยเนาะ หนาวมาก เป็นน้ำแข็ง ตอนนี้ต้องเดินขึ้นเนิน <laughs> โอ้ย
Nicht gut.
เหนื่อยมาก
Ernsthaft?
โอเค เยอะ
Großschiff.
ไปจ้ะ เดินขึ้นเนิน
Großschiff.
มีเรือ
Irgendwo dort hinten.
อ่าฮะ น่าจะมีเรือมาเนาะ ได้ยินเสียงบูดอ๋อไม่ใช่ เขาเล่นดนตรีอาพอนเขาเล่นดนตรีเนาะ
Ah, das ist das Album.
ได้ยินเสียงเพลง
Dort hinten.
อืมอ่ะหนูถือให้แม่ หน่อยค่ะ
Ah, warte. Dort unten.
ได้ยินเสียงไหม
Ja, man sieht's nicht.
ได้ยินเสียงเนาะอาพอน
Ich habe hier Brille da. Nun.
อืม
Man sieht's.
เรามองไม่เห็นอ่ะ เขาอยู่ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็กำลังเล่นดนตรีเนาะอาพอน
Ist nachher dort unten durchlaufen, dann sieht man.
เดี๋ยวเราไปดูตรงริมแม่น้ำไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ แต่ได้ยินเสียงนะ
So.
ไป เดินขึ้นเนินฮึบ <laughs> เหนื่อยมาก เดินขึ้นเนิน ในวันที่อากาศหนาวเย็น
Schieben.
กลัวลื่นมากเลย ก่อนนะ เออ เป็นใบไม้แบบว่าใบไม้ที่ร่วงเนาะ ลื่น แล้วก็ผสมกับน้ำแข็ง
Schau nicht um, gell?
โอเค นี่เราเดินมาถึงข้างบนแล้ว ไป วิเตอร์
Ich hätte gedacht, ich muss Fußschütteln und ich Alphorn.
เยอะ เล่นอยู่ฝั่งนู้น อยู่ริมแม่น้ำเนาะ เล่นดนตรี
Oh, shit.
ปะ โอเค เอามาด้วย อันนี้นะคะก็
Wo ist er?
ถ้าเกิดว่าเรา เอ่อ
Guck.
เอ่อ เขาเรียกอะไรตรุก ถ้ากดเหมือนตรงนี้นะ จะเป็นที่กดใช่ไหม แล้วก็ถ้ากดนะคะ อันนี้ แผ่นนี้นะ ก้อนนี้นะ ก็จะให้ความร้อนนะ โอเค ลูกสาวเอาติดมาด้วยนะ เพราะว่าอากาศหนาวนะคะ ได้ยินเสียงดนตรีไหม เพราะ โอเค เดี๋ยวเราเดินกันไปต่อ ขึ้นเนินเสร็จตอนนี้ลงเนิน แล้วก็ขึ้นอีกรอบ โอเค ค่อยๆเดินนะลูก ระวังตกนะคะ ลื่นนะ ใบไม้ลื่นนะลูก เดินข้างๆอย่างนี้ ตรงนี้น่าจะคนมาเดินเยอะเนาะ เพราะว่าทาง เป็นแบบนี้ โอเค ก็เดินขึ้นเนิน อ๊บ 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 เดินขึ้นเนิน <laughs> ขึ้นเนินลงเนิน ขึ้นเนินลงเนิน เดินในป่า แบบนี้แหละเนาะ ธรรมชาติ วิวสวยมาก วิวริมน้ำสวยมากเลยเนาะ ป่าที่นี่นะคะ ก็เราเคยมาเดินช่วงใบไม้ร่วง แล้วก็เห็นหลายๆที่นะ ก็จะเป็นป่าสำหรับเก็บเห็ดใช่ไหมคะ แต่ว่าป่าตรงใกล้บ้านเราตรงนี้ไม่มีนะ เคยมาเดินแล้วไม่มีเห็ดให้เก็บนะคะ เหมือนกับป่าที่อื่นนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนที่เก็บเห็ดได้นะ เพราะว่าไม่เคยได้ไปเก็บเลย โอเค อือฮึ เดี๋ยวเรา ลูกสาวบอกว่าข้างล่างนะ มองเห็นเป็นแผ่นน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเราเดินลงไป แต่ว่าเราต้องหาทางลงก่อน เพราะว่าตรงนี้ลงไม่ได้เนาะ ค่อยๆเดินนะลูก ระวังลื่นนะ เงียบมาก ได้ยินเสียงดนตรีที่เขาเล่นแบบว่าทั่วคุ้งน้ำเลยนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะ ก็ ค่อนข้างที่จะเงียบสงบมากๆ ปกติหน้าร้อนนะ ก็ คนจะมาเดินเยอะมากกว่านี้นะคะ แต่ว่า วันนี้หน้าหนาวเนาะ ก็คนไม่ค่อยเยอะ โอเค เดี๋ยวเราเดินกันไปต่อ มานะ ก็ เป็นแผ่นน้ำแข็งค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะ อาจจะเพราะว่าตรงนี้น้ำนิ่งนะคะ ก็เลย เป็นน้ำแข็ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตรงกลางริมแม่น้ำนะ ก็คือน้ำไหลตลอดนี่ก็คือ ไม่เป็นแผ่นน้ำแข็งปกคลุมเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆ
Doch, nicht mal laufen.
นี่นะคะ เราก็เดินมาถึงกันที่ปิ้งย่างเนาะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็มีคนนะปั่นจักรยานมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางจักรยาน แล้วก็ตรงนี้เป็นทางที่เราเดินมาเมื่อกี้นะคะ ที่อยู่ริมน้ำเนาะ นี่นะคะ ก็ จะมีจัดที่ปิ้งย่างให้ด้วยนะ มีเก้าอี้ไม้ให้นั่งนะคะ แล้วก็ มี ที่ปิ้งย่างอยู่ตรงนี้นะ นี่นะคะ ก็ จะเป็นริมแม่น้ำ นี่นะ ช่วงนี้หน้าหนาวก็เลยไม่มีใครมาใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกัน ก็ตอนนี้นะคะ เราเดินมากันถึงทางที่จะลงไป ที่ริมแม่น้ำแล้วนะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ นี่เป็นทางที่ลงไปริมแม่น้ำนะ ค่อยๆลงนิดนึง อ่า น้ำตรงนี้เป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะคะ นี่นะ เห็นไหมเอ่ย ไม่แน่ใจว่าจะเป็นน้ำแข็ง อ๋อ เป็นน้ำแข็งนะ <laughs> กลัวเหยียบลงไปแล้วจะแตกจังเลยอะ ตกลงไปในน้ำแน่นอน นี่นะคะ นี่ก็ เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำนะ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ช่วงหน้าหนาวนะ ก็มาเดินเล่นกันที่ริมแม่น้ำ ก็เลยหยิบภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ แม่น้ำนี้นะ เหมือนที่บอกนะ ก็ช่วงหน้าร้อนที่เรามาล่องเรือกันนะคะ นี่นะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ ช่วงหน้าหนาว ตรงนี้นะคะเราเดินมากันก็จะเห็นเป็นเกล็ดหิมะเนาะ นี่นะคะ เป็นเหมือนดอกไม้เลย เกล็ดหิมะสวยๆ แปลกตาดีนะคะ เหมือนดอกไม้ เป็นเกล็ดหิมะทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวเราลองหยิบมาดู แข็งมาก นี่นะ เกล็ดหิมะ เดี๋ยวเราไปเดินต่อดีกว่านะคะ ตรงริมน้ำ เดี๋ยวเราหาทางเดินข้าม <laughs> ตรงนี้ก็เดินได้
Das wirst du ja selber sagen.
ออกมา ตรงนี้น้ำแข็ง โอ้ แตก <laughs> น้ำแข็งยังไม่หนาเท่าไหร่ ไป เราเดินไปดูตรงนู้นกัน
Hä? Dahinter? Tschüssi. Wir müssen nachher eh wieder dahinter laufen.
อันนี้ก็เป็นน้ำ แข็ง
Ja, eben, wir laufen nachher wieder dahinter.
ลองจับสิลูก
Hm?
จับได้ไหมน้ำแข็ง
Ich kann auch draufstehen, warte.
จะแตกหรือเปล่า
Nein, nein. Oder doch?
<laughs>
Nein.
รับน้ำหนักไหวไหม ใส่สตีฟไม่เป็นไร ยืนได้ แตกไหมน้ำแข็ง
Nein.
อ้าว หนาอยู่นะ น้ำแข็งตรงนี้หนาอยู่
Oh.
ตรงนี้ก็น่าจะยืนได้ ตรงนี้ก็หนา
Zum Glück kann ich Stiefel an. Okay, doch nicht.
<laughs> น้ำแข็งแตก
Da vielleicht eher. Da.
แม่น้ำนะก็จะเป็นน้ำแข็งทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวเนาะช่วงนี้ นี่นะ ระวังลื่นนะลูก ก็จะเป็นแค่ช่วงนี้เนาะ น้ำแข็ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำธรรมดาแล้ว จะเป็นน้ำแข็งแค่ช่วงตรงนี้เนาะ ช่วงริมริมแม่น้ำ ตลอดแนวเลยนะคะ นี่นะ น้ำแข็งนะ ตรงนี้เดินมาก็เป็นเหมือนกัน เกล็ดน้ำแข็งนะคะ Ich glaube, geht nicht mehr. Und schon mit Bau, ich geht nicht mehr, gell? Du kannst gehen, ich warte da.
นะคะ ลูกสาวก็เดินไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าตอนเมื่อกี้ที่เราเดินมานะคะ ก็ตรงข้างล่างตรงนู้นนะ ก็จะเป็น แผ่นน้ำแข็งก้อนใหญ่นะ แต่ว่าเราไม่อยากเดินไปนะคะ ก็ให้ลูกสาวไปคนเดียวเนาะ เดินไปตรงนู้น ระวังลื่นนะลูก
Das ist gar kein Eis, das ist Stein mit Eis.
โอเค เป็นก้อนหินเนาะ แล้วก็เป็นเวิ้งยื่นออกไปนะคะ ตรงนั้น แล้วก็เป็นน้ำแข็งปกคลุม อากาศหนาวมาก โอเค อันนี้นะ ลูกสาวกำลังหยิบแผ่นก้อนน้ำแข็งนะคะ จากข้างล่างตรงริมแม่น้ำนะ แผ่นใหญ่มาก <laughs> โอเค หนาวไหม
Hä?
หนาวไหม
Ja.
<laughs>
Bisschen.
อืม ขึ้นมาเป็นแผ่นเลย
Ich will da reinkicken.
ก็น้ำแข็ง
Waffe! Ich bin dick.
อือหือ ระวังเปียก
Du Papi.
Schon gut. เอากลับบ้านด้วยไหม
Hä?
เอากลับบ้านด้วยไหม
Ich glaube, das schmolz.
<laughs>
So glitschig.
เออโอ้
Das ist jetzt lustig gewesen.
ไปเดินระวังนะ ลื่น โอเค เดี๋ยวเราเดินกลับ ได้เวลาเดินกลับแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปอีกทางหนึ่ง ไม่ได้ไปตรงทางเมื่อกี้ที่เรามานะ จะกลับไปจากทางอีกทางหนึ่งข้างบนนะคะ ก็จะเดินง่ายกว่า โอเค แล้วอีกก้อนหนึ่งน้ำแข็งหนามาก ก้อนน้ำแข็งประมาณสองเซนได้มั้ง
Uh.
ประมาณนั้นหนาว
Darf ich das kicken?
อือฮึโอ้
Okay, das ist lustig.
ระวังปะลูกปะนี่นะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ ที่เราบอกนะ ก็เราจะ
Ja, das funktioniert.
กดตัวแผ่นเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นเหล็กนะ แล้วก็จะค่อยๆเป็นแบบนี้นะ จะเป็นเกล็ดข้างในนะคะ จากที่ตอนแรกเป็นเหมือนน้ำๆเนาะ พอเรากดแผ่นเหล็กนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะให้ความร้อนนะคะ
Also heiß und warm.
นี่นะ
Bisschen alt.
จะให้ความร้อนข้างในก็จะเป็น เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะ เป็นเกล็ดๆ
Slushy.
เป็นเหมือนทรายๆเกล็ดๆนะคะ แล้วก็จะให้ความร้อน ให้ความอบอุ่นกับมือเนาะ
Oh.
โอเคไปเดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกัน ลงน้ำตรงนี้เหรอ อ่าแม่ แม่ว่าตรงนี้มัน มัน มันนิ่ม นะ
Es hebt nicht, weil ich zuerst schauen, ob meine Gummistiefel noch dicht sind.
มัน
Oh shit, oh shit, oh shit.
จะแตกแล้วนั่นน่ะ น้ำแข็งตรงนี้ยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
Oh, oh, oh.
แม้ว่าฝั่งนู้นน่ะน่าจะเป็น แบบแข็งมากกว่า
Es hebt und es kommt Wasser. Wie ein Stein.
ฝั่งนู้นน่ะน่าจะเดินได้นู่นน่ะ
Pardon.
ตรงนู้นน่าจะเป็นน้ำแข็งก้อนหนากว่า น่าจะยืนได้ อุ๊บไปละ
Achtung. Oh shit.
ยืนไหมตรงเนี้ย
Oh.
จับมือระวังลื่นลูก ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำแข็งเกาะได้ อ่ะ
Ja, ja.
อันนี้ยืนได้ ตรงนี้น้ำแข็งหนากว่า
Oh, da kommt Wasser.
อือฮึแต่ว่าตรงนู้นน่ะเป็นแผ่นบางๆน้ำแข็ง ตรงนี้เป็นแผ่นใหญ่หนายืนได้
Dick.
โอเค เดี๋ยวเรามาเดินดูตรงนี้
Wow.
โอ้
Wow.
ตรงนี้เป็นน้ำแข็งมากกว่า เพราะว่าตรงนี้เป็นแอ่งน้ำนะคะ
Meinst du, kann man Wasser?
น้ำไม่ไหลนะ ก็เลย
Schade.
เป็นน้ำแข็ง
Ich stehe am Rand drauf. Ich kann nicht zu weit rein, sonst äh, stirb ich. Ah, ich mache einen Steintest.
ตรงนี้นะคะก็น่าจะแข็งกว่านะ น้ำแข็งตรงเนี้ย
Es stinkt. Ich brauche einen Stein.
Dort hat es einen Stein.
ก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นแอ่งน้ำนะคะ ช่วงหน้าร้อนนี่คือเป็นแอ่งน้ำ ตอนนี้นะคะก็คืออากาศหนาวมากนะ ตรงนี้ก็คือเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ สามารถที่จะยืนบนน้ำแข็งได้นะ เดี๋ยวเราจะลองโยนก้อนน้ำแข็ง โยนก้อนหินไปนะ ตรงริมแม่น้ำ
Es hebt.
อือฮึ ตรงริมนู้นนะ ก็คือเป็นก้อนน้ำแข็งแบบแข็งเลยนะคะ ยืนได้ เมื่อกี้ลองโยนไม้แล้วก็ก้อนหิน ไป เนาะ
Also bis da ist jemand gestanden, das sehe ich.
มีน้องหมาเดินแน่เลยนะเนี่ย รอยเท้าน้อง หมา
Ja, aber ein Hund ist ein bisschen leichter als ich.
อือฮึ
Ich glaube, der Papa denkt, ich bin lebensmüde.
โอเค ไปกันต่อ เป็นทางที่เราจะเดินกลับบ้านกันนะ เมื่อกี้เรานะคะ มาจากทางข้างล่างนู่นนะ แล้วก็ทางกลับบ้านนี้เราจะเดินขึ้นทางข้างบนนี้แทนเนาะ เมื่อกี้เรามาทางป่าข้างล่างนี่นะ ก็ตอนนี้เรากำลังเดินกลับทางนี้นะคะ
So hätte ich jetzt was.
ทางนี้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็จะมีคนมาปั่นจักรยานกันเยอะมากๆเลยนะคะ ช่วงหน้าร้อนที่ป่าตรงนี้นะ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวเหมือนที่บอกให้ฟังนะคะ ก็คือก็ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่นะ จะมาแค่พาน้องหมามาเดินนะคะ ยิ่งวันนี้นี่คือหิมะลงเยอะเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ ก็เลยออกจะเงียบๆนิดนึงนะคะ
Also.
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปที่รถที่เราจอดไว้นะคะ ก็เมื่อกี้เราเดินจากข้างล่างเนาะที่บอก ถ้าเดินตัดมาเส้นข้างบนนี้นะคะ ก็จะไม่ไกลจากที่จอดรถมากเท่าไหร่นะ ตรงนี้ก็เป็นทางจักรยานที่จะไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ นี่นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางที่เราจะเดินกลับ นี่นะคะ เราก็เดินมาถึงทางที่เราจะไปที่จอดรถนะ นี่เป็นทางที่เราเดินมานะคะ จากป่า แล้วก็อันนี้เป็นทางอีกทางหนึ่งที่แยกไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางที่เราจะไปที่จอดรถนะคะ ที่เราจอดไว้นะ เดินมาถึงที่จอดรถกันแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ สำหรับคนที่พาน้องหมามาเดิน หรือว่าคนที่มาเดินเที่ยวเล่นในป่านะคะ ก็ที่จอดรถก็จะอยู่ตรงนี้นะ ก็นี่นะคะเป็น หนึ่งวันของเรานะคะที่มาเดินเล่นกันนะที่ริมแม่น้ำนะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะอากาศหนาวนะ ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้ดูกันนะคะ ว่าหน้าหนาวในป่าแล้วก็ที่ริมแม่น้ำที่สวิตเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็ถ้าเกิดชอบนะคะ ก็ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย